อันนี้อันนี้ทีมเหย้านะครับ อ๋อสีเหลืองคืออันนี้คือเหย้าอะครับ แล้วอันนี้เยือน
ที่เป็นชุดที่เป็นชุดพิเศษ
สวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรครับ อ่าครับ ชอบใครพิเศษครับ อ่า ทุกคนชอบเจหมด แล้วชอบใครเป็นพิเศษครับ สาระอยู่เย็นอ๋อโอเคครับ ถ้าสมุทรสาครชนะสองศูนย์มาเอาเสื้อจากพี่เลยบีจี <laughs> แล้วตามตัวพี่ให้เจอด้วย <laughs> ใช่พี่จะกลับตั้งแต่หนึ่งศูนย์เลย อ่ะครับ
เก็บสามแต้มเดี๋ยวพี่เจก็ยาก
โอเค ขอให้เป็นเช่นนั้น โอเคโอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ แล้ว แล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นไงครับพี่ เอาความจริงเลย
บอลช่วยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
<laughs> อ๋อครับ
หนึ่งศูนย์ครับสมุทรสาคร
หนึ่งศูนย์เชือนเชือนโอเค <laughs> นะครับ แอบปัจจัยให้บีจี อ๋อ เพราะเพราะใคร
เพราะเพราะพี่ตัง
เออเพราะพี่ต่าง โอเคครับ ขอบคุณครับคุณครู เจ๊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  ไอรีโอใหม่ นี่ครับ อัศจรรย์ใหม่ เร็วเหลือเกิน สวัสดีครับพ่ออ้วน วันนี้เราไปกี่บัสพ่อ สองบัสเราไปกินปลาทู เฮ้ย สมุทรสาครก็ปลาทูได้นะ ไปแม่กลองนะ โอเค นี่ครับ เราไปสองบัสคันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า แค่นี้ก็ต้องโทรตาม ลงชื่อเหรอ จีใช้แรงงานผู้หญิง ขนาด ขนาด ขนาดมือกลองยังต้องใช้ผู้หญิงตีกลองเลยดูดิ ใช่ป่ะ บัสสองครับ สวัสดีครับพี่ นี่บรรยากาศครับ สุดสวยใจอีกแล้ว สวัสดีฮะ นั่นน่ะ มีท่า โอเค
โตแล้วก็ไทยเก้าสิบนาทีค่ะ ถ้าเกิดไทยผมจะได้ของรางวัลนี้
จาก โอเคครับ ขอให้โชคดีทุกคนจ้ะ ท่าท่าขอท่าเริ่มขอท่า นั่นแน่ ท่าแต่งตัวน่ารักอ่ะ ขอขอขอเพื่อนหน่อยครับ ว้าวได้รางวัลทุกคน กระเป๋าให้ป่าท่องเลย นี่
อาจารย์มันต้องมาจับไม่ได้สมภพนะ
สมภพไปต่อไป
เบอร์ห้าค่ะ
เบอร์ห้าลอกไปอีทได้สีชมพู ไอ้ได้สีน้ำเงิน เอ้ยแก ตายตาย ไปหมดแล้วเรา มีดับเบิลเลย ยังไม่ได้เลยอ่ะไม่ต้องจับแล้ว ได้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 มาก่อน เฮ้ยทำไมได้สองคนอ่ะพี่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สองศูนย์
ครั้งที่แล้วไทยสองหนึ่งชนะสามหนึ่งอ่ะ
<laughs> ตามนั้นเลย
วันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่สมุทรสาครนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะไปดูการแข่งขันรอบ สามสิบสอง ทีมของ Revo League ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะชนะกี่ลูก
ได้เดี๋ยวเราไปกันเนาะโอเคครับ สวัสดีครับวันนี้เท่าไหร่ดีครับ
แม่แม่แม่เขียนในใบอ่ะเราชนะสองสองศูนย์สอง
ใช่สองศูนย์เหรอ
สองหนึ่ง
แล้วเจ๊อะ
เจ๊ไทยเราชนะห้าหนึ่ง
อ๋อค่ะไปเจ๊พาไปรีวิวห้องน้ำหญิงหน่อย เฮ้ยไม่ได้
นี่ห้องน้ำหญิง
ครับปิดร้านอีกแล้วข้าวมันไก่เด่น และนักโกศินทร์สองร้อยปียินดีต้อนรับแต่วันนี้ปิดใช่ไหมครับ
ขายวันหยุดวันหนึ่ง
โอเคครับเพราะเจนิดคนเดียว <laughs> ไม่ใช่หรอกเพราะว่าชอบบีจีอะเราต้องมาเชียร์รักบีจี ครับเนาะ
ถึงไหนถึงกัน
ถึงไหนถึงกัน ขอบคุณครับคุณครูที่เหมาให้ขอบคุณครับ เอาไปดิ โอ้โหแน่นอนอ่ะ เฮ้ยป๋าซื้ออะไรอ่ะ เอาอะไรดี
มันจะซื้อเบียร์ซื้อเหล้าเขาไม่ขายครับ
เออใช่ปั๊มไม่ได้นะ อ่ะหยุดบ้างเถอะ
เออเปิดไม่คนไม่ไม่ดื่มนะครับมีคนเขาฝากซื้อ
โอเคครับ
ไม่ดื่มเหล้า
ตามนั้น
ไม่สูบบุหรี่ครับ
ครับอะไรนะครับ
โกหมึกครับ
โกหมึก
สปอนเซอร์บีจี
สปอนเซอร์บีจีอุดหนุนครับ
สองแถมหนึ่งนะครับ
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลอุดหนุนยังอุดหนุนโกหมึกยัง ไหนไหนโกหมึกไหนไหนไหน
นี่ไง
อ่าเราต้องถ่ายโกหมึกโกหมึกครับนี่นี่โกหมึกเลยโกหมึก ทำไมมันใบเล็กจังอ่ะ นี่คุณแม่สุดสวย
วันนี้มาคู่กันนะคะ
ครับวันนี้ผลจะเป็นยังไงดี
แน่นอนค่ะ
แน่นอนเดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกันเนาะครับฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อชื่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ วันนี้เท่าไหร่ดี
ไม่เอาไม่เจอ
ไม่เอาไม่เจอ
วันนี้เจอไปท่าเรือโดนยับเลย
เหรอ <laughs> พี่บอกวันนี้ไม่เอาเลยอ้าววันนี้ไม่อยู่ท่าเรือครับ
วันนี้พร้อมมาไหมครับ
เอ่อไม่อยู่ท่าเรือครับ
วันนี้สกอร์เท่าไหร่ดี
เอ่อเท่าไหร่ดีครับ ผมจะถามพี่
ถามพี่รัฐดีกว่าสกอร์เท่าไหร่ดีครับ
งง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 ง
เท่าไหร่
ใช่สกอร์
ครับ
โอเคตามนั้น
ครับ ไม่รู้ว่าใครสาม
ครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ อันนี้เป็นแฟนสมุทรสาครเลยเหรอครับ อันนี้ก็คือเสื้อตัวนี้เลยเหรอ อ๋อครับ
แต่เขาไม่ต้องใส่จริงเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับแล้ววันนี้ว่าผลจะเท่าไหร่ครับ ชนะ บีจีสามหนึ่ง
ดูคิดว่าบีจีชนะ
อ๋อไม่เป็นไรเนาะนะยังไงก็คือฟุตบอลนะยังไงก็เราชอบบอลนะ
ก็เก่งแล้วค่ะ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราไปเชียร์ด้วยกันเนาะครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้เสื้อบอลถ้วยนะ
เหรอ เมื่อไหร่ลดอ่ะ ถ้าลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ซื้อหลาย ๆ ตัว สวัสดีครับ อืม สวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรครับ อ่า อันนี้นี้เสื้อตัวนี้เราซื้อเป็นเซ็ตใช่ไหมครับ ของเจ อ๋อ จะได้มาพร้อมลายเซ็นเหรอครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหไหนครับไหนไหนขอขอดูเสื้อหน่อยอ๋อเนี่ยนะครับ อ๋อ เจ เจ เจก็จะมาเซ็นให้ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็จะได้เป็นของอะไรบ้างครับ
ก็จะมีใบอะไรนะใบใบ cert
ใบ cert แล้วก็
แล้วก็การ์ดนักเตะแล้วก็อะไรอย่างผมจำไม่ได้แล้ว
นะอ๋อ กล่องกันนะ
พรีเมียม
อ๋อโอเคครับแหมเราก็ตกใจนึกว่าซื้อ iPhone ไอเจ็ดหมื่นเก้า
ไอโฟนคงต้องรอไอโฟนสิบหกครับ
โอเคครับ แล้วเราว่าวันนี้ผลจะเป็นยังไงครับ
ผลจะเป็นยังไงผมเดาว่าเราน่าจะขาดแต่อาจจะมีสกอร์ประมาณสามหนึ่งสี่หนึ่ง
อืม โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกันนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่แก๊งสวครับ สวยเวอร์เวอร์
แก๊งสวหน่อย
สวยเวอร์เวอร์ สวยสุดวิดีโอ อ่า นี่ชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรครับ เชียร์กันมานานยังครับแบน
ปีปีที่ได้แชมป์เอฟเอครับพี่
อ๋อครับอู้ก็นานอยู่เป็นสิบนะ อ่า แล้วเราอะครับ นานแล้ว แล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นยังไงดีครับ ชนะอยู่แล้วนะ เราก็ไม่อยากจะพูดเสียงดัง โอเคเดี๋ยวแค่เดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกันเนาะ
ได้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อแนน
ชื่ออะไรครับ อ๋อ อันนี้เราขายทุกนัดเลยปะในบ้าน อ๋อ ครับ แล้ว
ให้ชิมฟรีได้ไหมครับ
ให้ชิมฟรีมา ผมสัมภาษณ์ด้วยมาเลยนะเออ แล้วว่า วันนี้เรานี่เราเราเราเชียร์มานานยังหรือว่าเรามาขาย
นานแล้วค่ะ
เหรอ เชียร์กี่ปีแล้วครับ ดูละ
ก็ตั้งแต่แรก
อ๋อครับ แล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นยังไงครับ เราว่า
วันนี้เหรอ
เอาจากใจเลย ไม่ต้องโกหก
ไม่ต้องโกหกก็ต้องน่าจะบีจีเลยค่ะ
เป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็ยังไงก็ฝากเชียร์
อ่าสมุทรสาครด้วยครับ ขอให้ได้ขึ้นมาทีสองทีหนึ่งนะครับเร็วๆนะครับ เพราะว่าอยากจะมาต่างจังหวัด
ก็เป็นแฟนคลับบีจีอยู่
อ๋อใช่ป่ะครับ ชอบใครเป็นพิเศษครับ
ชอบเจ
อ่าทุกคนชอบเจหมด แล้วชอบใครเป็นพิเศษครับ สารัชอยู่เย็นอ๋อโอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ครับสวัสดีครับ
แมสใส่แมสหล่อจะไม่
โถเปิดแมสเถอะ
ไม่ไม่เขิน
มามาตรงมากับใครพี่มา
มาเองมาเองมาเอง
มาคนเดียวนะ
มาคนเดียว มาทำงานมาทำงาน
อ๋อโอเคเดี๋ยว
หกศูนย์
โหห้าเฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่หกศูนย์เลยเหรอโอเคโทนี่มั่นใจมากครับพี่หกศูนย์
ผมเปิดให้สามศูนย์นะ
โอเค ตามนะมาเองเหรอ
มาเองดิ
อ้าวอ๋อไม่ได้มาสโมสรเนาะ
อยู่บ้านอยู่แถวนี้
อ๋อโอเค
ก็จะใช้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ก็อันนี้ก็กลับกับพี่โต้งได้เลยนะ
ไม่เอารถมา
โอเค อันนี้เครื่องดื่มอะไรอะครับ
คอมมานโดค่ะ
คอมมานโด
เครื่องดื่มชูกำลังคอม
อ๋อเนี่ยครับมืออาชีพนะครับนะครับกินนี้พูดว่า โอเคครับขอบคุณครับ โอ้นี่ครับคอมมานโดเป็นสปอนเซอร์ทีม
สมุทรสาคร
โอเคครับนี่ครับคอมมานโดนี่อันนี้ทีมเหย้านะครับ
สีปกติใส่สีเหลือง
อ๋อสีเหลืองคืออันนี้คือเหย้าอะครับ แล้วอันนี้เยือน
ที่เป็นชุดที่เป็นชุดพิเศษสองชุด
อ๋อครับ สีเหลืองฟ้านะครับเต้นสวัสดีจ้าสวัสดีครับนี่นี่ครับน้องๆมาเชียร์ครับ น้องครับสัมภาษณ์ได้ปะ
เดี๋ยวให้ลำเลียงพวกเราขึ้นมา เข้าใจไหมครับ
ครับ
รับทราบรับทราบ
อ่าอันนี้มาจากโรงเรียนอะไรกันครับ
พันท้ายนรสิงห์วิทยา
โรงเรียนอะไรนะครับ
พันท้ายนรสิงห์วิทยา
ก็คืออยู่สมุทรสาครเลยเนาะอ่าแล้ววันนี้ก็ต้องมาเชียร์สมุทรสาครนะอ่าแต่เรารู้ต้องชอบ บี จี เป็นพิเศษอยู่แล้วอ่าแล้ว บี จี นี่เราชอบชอบนักเตะคนไหนครับ
สารัชครับ
สารัชอยู่เย็นแล้วเราครับ
เชียร์สิงห์ครับ
เชียร์สิงห์โอ้มีแต่ซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเลยแล้วแล้วเราไม่ชอบแรดบิเกอร์ครับอ่ะงงงงงง
เดี๋ยวนี้ลงหมดเลยสามตัวนี้เดี๋ยวนี้ลงหมดเลย
โอเคครับแล้ววันนี้เราว่าผลจะเป็นไงครับ
ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจเอาความจริงเลยผล
สาครนำไปครับสอง
นั่นแน่แล้วเราอะครับ
บีจีครับ
เอ้นี่ถ้าสมุทรสาครชนะสองศูนย์มาเอาเสื้อจากพี่เลยบีจี แล้วตามตัวพี่ให้เจอด้วย ใช่พี่จะกลับตั้งแต่หนึ่งศูนย์เลยอ่ะครับ
จะเก็บสามแต้มจากที่นี่ก็ยากหน่อยนะ
โอเคขอให้เป็นเช่นนั้นโอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
บีจีแล้วครับ
แนะนำตัวหน่อย
เป็นค่ะ
นางแบบเพจผมเชื่อแบบว่าลงของเรานะอันดับหนึ่งเลยนะที่คนเข้าไปกดไลค์มากที่สุดอะเชื่อไหม เอฟ ซี เราเยอะอะ
โหดหรือเปล่าพี่
เออว่ะแล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นไงอะเรา
เรา
ชนะเท่าไหร่ดีหรือไม่บอกสกอร์
สามศูนย์
สามศูนย์ถ้าชนะสามศูนย์เต็นท์จะมีรางวัลให้ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกันเนาะ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไร
แบงค์ครับ
แบงค์นะครับ
ผมเบนซ์ครับ
อ๋อนี่พี่น้องกันนะครับอ่าแล้วว่าอันนี้เชียร์มานานยังครับพี่สมุทร
ก็จริงๆเป็นคนสมุทรสาครเลย
อ๋อโดยกำเนิดนะครับ
ของผมตั้งแต่ม หก ครับ
อ๋อนะครับ
เปลี่ยนมาหลายชื่อแล้วครับ
เปลี่ยนหลายชื่อแล้วแล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นไงครับพี่ เอาความจริงเลย
บอลถ้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
อ๋อครับ
หนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์เฉือนเฉือน
พีจีได้เลย
โอเค
บอกว่าทางผ่านแล้ว
อ่ะแล้วพี่อะครับยังไม่บอกเลย
ครับไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดดีกว่าโอเคไงก็ขอบคุณนะครับพี่ที่ให้สัมภาษณ์
เอ้ย
โอเคขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อแนนค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแนน
อ๋อครับอันนี้เป็นกองเชียร์พันธุ์แท้เลย
เล็กของลูกของพี่ของน้อง
อ๋อครับแล้ววันนี้ว่าผลจะเป็นยังไงดีครับ บอกความจริงเลยครับชนะก็คือชนะ
ชนะก็คือชนะก็สู้เนาะ
ใช่
อาจจะมีมีลุ้นมีลุ้น
โอเคเดี๋ยวเราเชียร์กันเนาะครับสวัสดีครับเราชื่ออะไรครับ
ผมชื่อแม็กกี้ครับ
พี่เจอเราทุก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 หลายๆนัดเลยนะแบงคอกก็เจอนะไปทีมชาติก็เจอใช่ป่ะโอเคครับแล้ว เราเป็นตากล้องมานานยังครับ
ก็ปีนี้ปีที่สามแล้วครับ
อ๋อแต่พี่ว่าเป็นตากล้องเนี่ยพี่รู้นะมีเหตุผลนะเหมือนเหมือนคนเนี้ย <laughs> แล้วว่าวันนี้มีความไม่วันนี้ว่าผลจะเป็นยังไงถ้าถ้าเราในความคิดเรา
ผมว่าก็ผมเปลี่ยนที่เป็นตัวจริงอ่ะก็เป็นชุด rotation ผมมองว่าจะสักสองศูนย์ใช่ครับจบไปในเก้าสิบนาทีแล้ว
นะยังไงยังไงก็พี่ก็รู้นะเราเชียร์บีจีอยู่แล้ว <laughs> แต่ต้องเป็นกลางนะอันนี้ต้องเป็นกลางนะใช่ป่ะโอเคครับขอบคุณมากเลยครับครับสวัสดีครับพี่เปิ้ล
สวัสดีครับ
อันนี้เดี๋ยวก็เหลืออีกประมาณสิบกว่านาทีนะจะแข่งแล้ว
ครับผม
ทัศนะครับวันนี้
วันนี้ดูจากรายชื่อนะบีจีก็ rotation ครับ ส่งนักเตะสำรองบ้างตัวจริงบ้างสลับกันไป เพราะถ้วยนี้เรายังไม่เคยได้นะก็หวังว่าจะ ชนะในรอบนี้และเข้ารอบต่อไป
ได้ครับแล้วพี่ดูแล้วสกอร์เท่าไหร่ดีสอง
สองไม่น่าจะพอน่าจะสามศูนย์
โอเคขอให้เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเชียร์กันนะน้องพี่เนาะ นี่อัศจรรย์ที่เราขึ้นข้างหลังเนาะ
โอเคลมเย็นลมโชย
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นกันครับ มีมีรหัสรับรางวัลด้วยครับหรือว่าไงครับอ่ะครับ
ใช่ไม่รุ่นรางวัลด้วย
อ๋อโอเค สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะครับ ฟุกแล้วฟุกฟุกฟุกชอบใครเป็นพิเศษครับนักเตะบีจี ชนาทิพย์พี่เจเนาะไหนดูเสื้อโอ้โหชนาทิพย์แล้วว่าวันนี้ผลเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ชนะไหมบีจีชนะไหมโอเค
ขอให้ทุกท่านยืนขึ้นนะครับ เพลงสรรเสริญ ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมโหหลอกง่ายเลย เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ รอ กี่นาทีละ รอรอต่อไปครับสามสิบนาทีละเดี๋ยวรอ
บุกเข้าไปลุยเข้าไปคว้าใจให้ได้มาค
อิงอิงอิงวอร์มแล้วอิงวอร์มแล้วชวัตชวัต แหมมีความสุขนะป่าทอง โอ้ยโอ้โห สมุทรสาครนำนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง กองเชียร์สมุทรสาครซิตี้ครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับ สมุทรสาครซิตี้ก็นำอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งหน่อย สู้หน่อยสู้หน่อย เราต้องกลับมา สู้หน่อยสู้หน่อย แกล้งแกล้งเราต้องกลับมา อันนี้พักขึ้นครับอันนี้กำลังทำไฟอยู่เหรอ
กำลังทำไฟอยู่
โอเคครับ
ไฟติดแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อครูป๊อปค่ะ
ครูป๊อปเป็นครูอยู่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทร
อ่าฮะสอนระดับ
มมต้นมปลาย
อ๋อครับแล้วคุณครูมาเชียร์ใครเป็นพิเศษครับคุณครู
เชียร์เชียร์พี่ตังค่ะ
พี่ตัง
เดี๋ยวพี่ตังกำลังลงพี่ตังกำลังลง
วันนี้สงสัยคงได้ลงแน่ครับเพราะว่าทุกทีอ่ะแม่ตังจะมาด้วยนะครับแต่วันนี้ไม่มาเพราะว่าจะมีแฟนบอลน่ะบอกว่าแม่ตังมาไหมแม่ตังมาไหมไม่ได้มาแม่มุ้ยก็ไม่ได้มาใช่ครับแล้วว่าวันนี้คุณครูว่า สกอร์จะเป็นไงครับโดนนำไปแล้วด้วยเนี่ย
ต้องกลับมาชนะค่ะ
เท่าไหร่ดีครับ
สองหนึ่ง
ขอให้เป็นเช่นนานอันนี้คุณครูไม่ได้คนสมุทรสาครเหรอ
คนสมุทรสาคร
อ้าวแล้วทำไมไม่เชียร์สมุทรสาครนะครับแอบปันใจให้บีจี
เชียร์บีจีนานแล้ว
อ๋อ เพราะเพราะใคร
เพราะเพราะพี่ตัง
เออเพราะพี่ตังโอเคครับขอบคุณครับคุณครู ใครโดนใครโดนฟาวนะ ฮะดานิโน่นะโดนฟาวนะ แล้วพี่ว่าใครจะยิง ใช่เหรอ ตังไม่เคยได้ยินนะ
ใช่ว่ะพี่มุ้ยว่ะ
พี่มุ้ยมุ้ย บี จี พี ยู
เรามาเชียร์ บี จี พี ยู บุกเข้าไป ลุยเข้าไป ว่าใจให้ได้มาพบบุกเข้าไป
โทนี่หนึ่งหนึ่งแล้ว หนึ่งหนึ่งแล้วพี่นาย
สุดยอด
หนึ่งหนึ่งแล้วไม่เสียเสื้อแล้ว
มันจะจบแค่นี้ไม่ได้นะ
ไม่เสียเสื้อแล้ว
ฝั่งขวาเงียบจังเลยนี่นี่นี่ไหน นี่นี่นี่ไหน
แล้วไม่เสียเสื้อแล้วรอด เสียแล้วเจ๊
โยกระต่ายโยโยกระต่ายแสบรอดตัวแล้วเว้ย
ลาลาลา ลอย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 ครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
พี่มอสค่ะ
อันนี้เป็นแฟนบอล โดยตรงเลยปะ ก็โดยตรงเลยเนาะไม่ใช่เป็นพนักงานเนาะเป็นโดยตรงเลยมามาเชียร์จากที่ไหนนะครับมาจาก นะอยู่อยู่อยู่ที่นู่นเลยใช่ปทุมเลยใช่
อยู่อยุธยาค่ะ
อยู่อยุธยาอ๋อเชียร์ใครเป็นพิเศษ
ยาไรฮาแต่วันนี้ไม่ลง
เอออยากให้ ได้อาลงแล้วก็ยิงเข้า <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปเชียร์กันเนาะโอเคครับ ได้ได้
โรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนอะไรครับ
เจ้าบ้านเจ้าบ้านเจ้าบ้าน
ขอ ขอเสียงปรบมือแดนเซอร์รูปหล่อพันท้ายนะลิ เอานะอย่าเพิ่ง เอาหมายเลข
ครับวอเตอร์มิลเลยครับ วอเตอร์มิลบางนา มันมีเหรอว่าป่าบางนา
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
อ๋อนครนายก
อ๋อนครนายกนครนายกโอ้นครนายกเหรอครับ นครนายกเหรอครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่เปล่าบางนาเปล่าน่ะน่ะน่ะอันนี้กลุ่มแฟนแฟนบอลนะครับแฟนคลับนะครับโอเค วอเตอร์วิล บะบางนา นะ
เขาอยู่ไหน เรื่องนานแล้ว
นี่แล้วอ่ะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรตีนะ อะไรเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลย เออยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เรื่องเลยครับสี่แล้ว ใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะครับ มุ้ยเหรอ โอเคครับ โอเคอะไร โอเคครับ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่สวัสดีครับท่านหัวหน้าสวัสดีครับ อันนี้พาทีมงานมาครับ อันนี้ถ้าแพ้กลับไปนี่ไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมครับ แต่อันนี้กลับได้แล้ว ครับโอเคหัวหน้าหัวหน้ารอดแล้วนะครับ ดูหล่อหล่อหล่อหมา แน่นอน จู ไปที่ออกครับอิงลงครับ ครับพี่แชร์ สี่หนึ่งแล้ว
เยี่ยมมาก
ได้ไปเท่าไหร่นะ
สองศูนย์
ตายจบอดละ อ่าสี่หนึ่งนะรอดตัว
ที่ไหน
หมดเวลาครับ บีจีชนะไปสี่ ประตูต่อ นี่คือภาพบรรยากาศครับวันนี้ก็นักเตะครับเดินมาขอบคุณแฟนบอล บีจีปทุมยูไนเต็ดชนะไปนะครับ ชนะ ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่บุกมาเยือนสมุทรสาครซิตี้ สมุทรสาคร บีจี สมุทรสาคร นี่ก็จบแล้วครับ ธง